เจ้าแน่ มา อย่าไปยอมเขาอย่าไปยอม เราเก่งกว่า มา เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
แรง
เอาจริงเลยเหรอเนี่ย เอาแย่ แย่แน่นอน โอ้ โหจะฟันจริงเลยอ่ะ
ขอเวลาสักครู่นะครับ ขอหลายคนเลยให้คนเนี้ย
โอ้ เนี่ยคนนี้ฟันแรงด้วย แรงเยอะมาก
เที่ยว ใช่ครับ
พอน้อยลูกชาย ฝึกวิชา
ขอบคุณครับ มาเหมือนกัน
แต่เปลวขยี น้องเก่งกว่า เจ้าอยากประมา ทำเลิก เจ้าจงรักใคร สา มัคคี ทั้งเพลวขยี ตี เยอะ
อ๋อพี่ มาหาเล่นคนใหม่
พี่น่ะรู้ตัวดี ว่าสู้เปลวขยี้ไม่ได้
น่าอาย
ฝีมือเจ้าเก่ง เก่งเกินใคร หนุ่มๆตามหมายตา เบิ่ง
ครับ ครับ โอ้โหมาเป็นละลอกเลย ครับ ครับ พี่โบตัดผมมาใหม่นี่แอคเหลือเก เลยมหาเล็กผู้ไทย
เอาไม่ใช่ของกูนี่ว่ะ ก็เห็นติดลมไง
ข้าพเจ้าเอง กษัตริย์สิงหา ลูกชายไปเยอะ ฝีไม้ลายมือไม่เอาไหนเลยนะเจ้า
เอาเสด็จพ่อ
ฝึก ฝีไม้ลายมือให้ทันน้องเปลวขยีซะบ้างสิลูก
กระหม่อมฉันสู้ไม่ได้หรอกน้อง
วันวันนึงทำแต่อะไร
เบล
อ้าว อะไรก็ไม่รู้
แม่ตั้งแต่ตัดผมมาดวงดีเหลือเกิน
นี่ถ้าตัดผมแล้วได้รางวัลดีเดี๋ยวพรุ่งนี้กูกิบอีกข้างเลย ได้กิบอีกข้างเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สบายใจละ จะเล่นอีกฉากนึงก็เลิกเลย
พูดเองเรื่อง
กระหม่อมฉันน่ะสู้ไม่ได้หรอกน้องเปลวขยีเนี่ยฝีไม้ลายมือดี กระหม่อมฉันไม่ชอบหรอกไอ้เรื่องฝีมือเพลงดาบอะไรเนี่ย
เยอะ เจ้าต้องมีฝีไม้ลายมือติดตัวไว้บ้างหากวันใดวันหนึ่งเกิดศึกสงครามเกิดขึ้นมา เจ้าจะเอาอะไรไปสู้เขา
เสด็จพ่อไหมคะ
อะไร
นี่
เสียงดีไม่มั่นใจพูดใจ
ลูกชายฉันน่ะไม่เยอะไม่มีเรื่องอื่นหรอกนอกจากเรื่องผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ตอบสั้นๆได้ใจความ
เจ้าเสด็จพ่อเคยมั่นกระหม่อมฉันไว้ที่แผ่นดินเชียงรุ้งกระหม่อมฉันก็คิดถึงคู่มั่นอยากให้เสด็จพ่อพาไปแต่งงานได้แล้ว
แสดงเรื่องที่ว่าไม่ยอมฝึกฝีไม้ลายมือดีอยากจะแต่งงานใช่ไหม
เขาอยากจะมีคู่
ใช่
กลัวจะไม่มีเมียเหรอเพคะ
ใช่
แหมถึงว่า ไม่อ่อนข้อของฉันเหลือเกิน
ไอ้มหาเล็กนายชื่ออะไร
กระหม่อมท่านมหาเล็กโก่งธนูพะยะค่ะ
มึงชื่ออะไรเนี่ยองค์ธนูอะไรเอา
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเยอะก็ว่าเถอะ
เดี๋ยวกูตั้งให้ไหมล่ะ
ข้าพเจ้ามินทานิมินเยิง
อ่ะ
เปลวขยี
ตั้งให้
ตั้งชื่ออะไร
อย่างนี้โหเฮงอย่างนี้น่าจะเป็น
ครับผม ชื่ออะไร
ชื่อพี่อับ
อับ พี่อับสอนอย่างเงี้ย
อับประมงคลน่ะ ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบใช่ไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนอีกแล้ว
ประสบ
ประสบมีนามสกุลไหม
มี
นามสกุลอะไรครับ
อุบัติเหตุ
เดี๋ยวกูกลับด้วยนะวันนี้
อ้าวทำไมไม่ได้ทา ไอ้มหาเล็กผู้ไทย
ไม่ครับ
ชื่ออะไร
จากเทียมกองกิยศ นำพาลูกชายมินเยิงเข้าสู่แผ่นดินเชียงรุ้ง
รับได้เก้า
จัดงานแต่งงานระหว่างราชโอรสมินเยิงพร้อมด้วยราชธิดาสร้อยแก้วณบัดนี้
รับได้
ลูกชายกูพร้อมแล้ว
ไม่ครับ
สั่งเสร็จเอ่ยเสด็จทัน
นะบัดนี้
เอ่ยด้วยทันใด เป็นห่วงนะ พอลูกชาย ในครั้งนี้
ติดตาม พระบิดา
จะไปแต่งงานไหม
หวังพบหน้า คู่ไม้ ใครเดินทาง
เจอพระเอก
ไอ้เนี่ย มีอะไรให้กูปวดหัวตลอด ไอ้เนี่ย
เธออย่าปวดจริงนะ
ชมการแสดงกันต่อครับศิลปินท่านจะออกกันไปหมดครับพี่น้อง สุดแค้นแสนรักครับ